สวัสดีครับผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับวันนี้โอ๊คจะโชว์อีกชุดนึงครับชุดไพ่ครับ
วันนี้ไพ่มีความทุกใบครับ
ไพ่จะคว่ำทุกใบนะครับ
หงายทุกใบ
อันนี้ฝีมือนะฮะอันนี้ใช้ไพ่อะไรก็ได้เหรอโอ๊ค
ไพ่อะไรก็ได้ครับ
ฮะ
ไพ่อะไรไพ่ที่เล่นบองเด้งที่บ้านก็ได้
ต้อง เด้อโอ้โห
ได้ครับ
โอ๊คเก่ง
เป็นไพ่ยูกิก็ได้ครับไพ่ของนักเรียนได้ยูกิได้
วงเวียนใหญ่ ขายตอนช่วงกี่โมง
จะขายเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เงี้ยครับ
เสาร์อาทิตย์วงเวียนใหญ่นะวันหยุดไปดูได้นะครับคุณโอ๊คนะครับ
ตรงนี้ไพ่สองกอง
สองกองครับโอเคครับ ไม่มีอะไรนะครับครับเริ่ม
ชอบกองไหนครับ ชอบกองนี้ครับหยิบ
ชอบกองไหนครับกองนี้นะครับหยิบไปครับ
ให้เขานับครับว่ามีกี่ใบ
ให้นับเลยครับว่ามีกี่ใบ
นับเลยครับ
27 ใบครับ
27 ใบ27ใบน้องช่วยหงายพี่หน่อย
หงายขึ้นนะครับ
27 ใบหงายขึ้นนะครับ
โอเคครับ
ที่เหลือคว่ำนะครับ
ไม่ใช่
โอเคครับ
หน้า
ก็จะต้องเป็นครึ่งหนึ่งคว่ำครึ่งหนึ่งหงายสลับไปสลับมาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับครึ่งหนึ่งบ้านครึ่งหงายถูกต้องครับ27 ใบโอเคครับเริ่ม
27 ใบ ผมหยิบออกมาจากข้างล่าง1ใบที่หงาย
ครับ1ใบ
คว่ำไว้ข้างบน
ไปข้างบน
จะต้องเหลือ26ใบถูกต้องไหมครับ
26ใบครับ
26ใบนะครับผมบีบขึ้นไป
เต็มตัว
ทีนี้ไพ่คว่ำหมดครับไม่มีหงายลองไม่สู้เหรอ
ไหน
ไม่มีหงายแล้วครับ
โอ้โหเฮ้ย เป็นไงไอ้เป็นไงพี่โอ๊คเป็นไอ้ก๊อฟเป็นไง
สวยสวยก๊อฟ สวยพี่
โอ๊คโอ้โหใช้ได้เว้ยชุดนี้ขอบคุณมากครับจากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับอย่าลืมนะครับวงเวียนใหญ่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแล้ววันนี้ไม่ขายเหรอ
ไม่ขายครับ
วันนี้ไม่ขาย
อู้งานครับ
<laughs> อู้งาน